สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับวันนี้ผมจะมาพาทุกคนครับมาดูในส่วนของบัตรมิตรภาพนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกด like ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะ อัลบั้มมิตรภาพนะครับก็จะเป็นการเพิ่มพลังโปเกมอนอีกวิธีหนึ่งนะฮะโดยการเอาบัตร มิตรภาพมานะครับมาทำการเปิดอัปเกรดนะครับ ตามรูปภาพต่างๆของโปเกมอนเลยนะครับตาม ภูมิภาคต่างๆนะครับอย่างที่ผมเข้ามาเนี่ยว่าจะเป็นในส่วนของภูมิภาคคันโตนะครับเราก็มากดเปิดให้หมดนะมันจะได้ stat นะครับตามที่เราเห็นทางด้านซ้ายมือที่เป็น ตัวอักษรสีเขียวนะครับอันนี้จะเป็นเลือดทั้งหมดเลยครับ SP นะ นี่ครับเราก็กดเปิดให้หมดนะครับตามจำนวนนะครับบัตรมิตรภาพนะครับตามรูปภาพโปเกมอนที่เรามีนะเราสามารถเปิดได้หมดนะเปิดปุ๊บก็ได้ stat ตามนั้นเลยนะฮะเปิดช่องไหนได้ stat ช่องนั้นนะครับ ก็ตามจำนวนที่มันให้เลยนะครับ ยิ่งมี stat นะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ stat ไหนสูงเนี่ยโปเกมอนที่คุณใช้บัตรมิตรภาพก็จะมีจำนวนมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของบัตรมิตรภาพเนี่ยสามารถหาได้จากการแข่งโปเกมอนนะครับมันจะได้เป็นกระเป๋ามาแล้วเราก็มาเปิดเอานะหรือนะครับเราสามารถที่จะไปซื้อที่ร้านค้าก็ได้นะมันจะเป็นร้านค้ามิตรภาพนะครับเอาแต้มไปซื้อนะฮะ นอกจากนี้นะครับเราก็ จะสามารถนะครับเลือกนะครับในกลุ่มต่างๆได้นะครับไม่ว่าคุณจะอัปเกรดใน สายเลือดสาย speed สายโจมตีกายภาพโจมตีพิเศษอะไรเงี้ยสามารถที่จะเลือกได้นะครับนี่ครับเราสามารถเข้ามาที่ร้านค้าได้นะครับ ก็มาซื้อได้นะครับบัตรมิตรภาพนะฮะเมื่อเราเปิดบัตรมิตรภาพแล้วเราจะมาเปิดตรงสมุดเล่มแดงตรงนี้ได้อีกทีนึงนะครับสามารถสุ่ม stat ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับทำให้พลังของทีมเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำการ เปิดบัตรมิตรภาพกันต่อนะครับสำหรับภูมิภาคและเขตอื่นๆในส่วนของถุงมิตรภาพเนี่ยมันจะมีเศษบัตรมิตรภาพที่มันไม่ได้ใช้งานนะสามารถเอามาย่อยเป็นแต้มได้นะครับแล้วก็แต้มเนี่ยไปซื้อของในร้านค้าได้นะครับ ก็ลำดับถัดไปนะครับผมก็จะทำการเพิ่มดาวนะฮะเพิ่มดาวหมายถึงอะไรเพิ่มดาวหมายถึงให้เราทำการกดเพิ่มดาวไปที่โปเกมอนที่มันมีบัตรมิตรภาพซ้ำกันนะครับ ในโปเกมอน1ตัวนะครับในบัตรมิตรภาพ1ใบเนี่ยสามารถอัปเกรดดาวได้ถึง6ดวงด้วยกันนะ stat มันก็จะได้มากยิ่งขึ้นนะฮะ อย่างเคนทารอสที่เราเห็นทางด้านบนเนี่ย stat เลือดปาไป200กว่าแล้วนะ ถือว่าได้ stat ได้พลังมาค่อนข้างเยอะนะอันนี้มันให้เป็นทีมเลยนะครับ ยิ่งเรามีบัตรมิตรภาพนะครับ ที่เป็นโปเกมอนหลากหลายชนิดต่างกันเราก็ยิ่ง มีสิทธิ์ที่จะอัปเกรดนะครับผมบัตรมิตรภาพทำให้โปเกมอนของคุณมีพลัง แกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจสำหรับระบบนี้นะฮะ ถัดไปนะครับเป็นเขตภูมิภาคโจโตกันบ้างเราก็มากดเปิดให้หมดนะฮะ ถ้ามีนะครับบัตรมิตรภาพซ้ำก็กดอัปเกรดดาวได้เลยนะครับมันก็จะได้ stat เด้งเข้าไปอีกนะครับ และอย่างที่บอกครับเราสามารถเลือกกลุ่มมิตรภาพได้นะของทางด้านขวาบนเนี่ยอย่างผมนะเลือกเป็น speed ก่อนแนะนำนะครับให้เลือกเป็น speed ก่อนนะฮะเพราะว่า speed เนี่ยมีความสำคัญในการเล่นเกม Poke Saga ค่อนข้างมากนะครับถ้าเกิดเราออก skill ก่อนเนี่ยเราจะมีสิทธิ์ชนะค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบอะไรก็ตามนะครับให้คุณนะครับทำการอัพ speed ก่อนเสมอนะครับ ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจนะผมก็อัพให้หมดนะฮะ อันนี้ผมเก็บไว้มาตั้งหลายอันแล้วครับเก็บไว้มาตั้งหลายใบแล้ว แล้วก็ไม่ได้มาใช้สักที ก็ถือโอกาสอัดคลิปแล้วก็สอนวิธีใช้กันไปในตัวเลยแล้วกันนะ ถ้าเป็นระดับ Legend เนี่ยจะเป็นสีส้มๆนะครับ มันจะเป็นบัตรมิตรภาพที่หายากมากๆนะครับแต่ว่ามันได้ stat ค่อนข้างเยอะนะ นี่ครับผมก็กดเพิ่มดาวไปเรื่อยๆนะ อันนี้มันได้มาจากอานิสงส์ที่ผม ไปเปิดคลังกระเป๋าผมนะครับซึ่งมันได้บัตรมิตรภาพมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันใบอะ แล้วก็มาเปิดเอานะฮะ ขาดใบไหนก็ไปดูที่ร้านค้าดูนะเผื่อร้านค้ามันมีขายเราใช้แต้มซื้อเอานะฮะเราก็เอาอย่างที่ผมบอกเอาบัตรมิตรภาพที่มันซ้ำอะที่มันไม่ได้ใช้แล้วก็มาย่อยก็ได้ถ้าเกิดไม่ต้องการนะฮะ อย่างผมเนี่ยอย่างผมบอกผมจะอัพ speed เสมอนะครับ โอเคสำหรับภูมิภาคโจโตน่าจะเต็มแล้วแหละไม่น่าจะเหลือนะ เต็มหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูภูมิภาคอื่นกันบ้างนะฮะ ก็เป็นเขตนี้กันบ้างดีกว่านะครับเขตโฮเอ็นนะฮะก็กดเปิดให้หมดนะฮะผมสามารถที่จะเปิดได้เกือบหมดนะฮะแต่ว่าอัปเกรดเนี่ยเพิ่มดาวเนี่ย ต้องแล้วแต่จำนวนที่มันมีอยู่นะครับ นี่ครับแล้วกดอัพไปมันได้พลังเยอะจริงๆนะ อัพบัตรมิตรภาพเสร็จได้ประมาณเป็นหลักแสนอะนะครับผม เมื่อสักครู่ก็ไม่ได้จำ stat เริ่มต้นก่อนกดใบแรกนะ ก็ไปย้อนดูกันได้ผมคิดว่าน่าจะประมาณหลักแสนนะครับเพราะมันได้ทีมได้หลักพันนะเปิด10ใบก็เท่าไหร่แล้ววะเยอะมากแล้วอะ10ใบก็หลักหมื่น100ใบก็หลักแสนแล้วนะฮะเพราะผมได้ใบมาเนี่ยเป็นร้อยๆเลยนะฮะก็สามารถอัปเกรดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะกดเปิดไปเรื่อยๆนะครับภูมิภาคเอ็นแล้วนะครับ นี่ครับ แต่ละตัวนะครับ มีความหมายมี stat ตัวมันเองหมดนะครับมันจะคล้ายกับระบบวิจัยโปเกมอนนะที่เราเอาโปเกมอนไปวิจัยแล้วเราจะไม่ได้ในส่วนของโปเกมอนกลับคืนมานะมันจะหายไปในห้องวิจัยนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นการฝังบัตร มิตรภาพเข้าไปนะ นี่ครับแล้วเราก็มาเปิด คะแนนตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะได้ส่วนของรางวัลนะฮะ ต่างๆนะครับให้เรานะ หมดแล้วเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ปึ๋ง ไม่ได้จบแล้วครับประมาณนี้ ในส่วนของถุงมิตรภาพนะครับ เราสามารถที่จะใช้ในการย่อยได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้งานนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ ครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมดูได้มันมี บัตรมิตรภาพซ้ำหรือเปล่านะฮะไม่มีนะฮะ ถ้ามีก็แนะนำให้มาย่อยนะ มันจะได้เป็นแต้มแล้วก็แต้มไปซื้อ ในส่วนของบัตรมิตรภาพที่ร้านค้าที่เรายังไม่มีอีกทีนึงนะฮะ ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนกันไปนะครับผม อันนี้เราสามารถกดตรงอะไรเอ่ยครับ มาดู ขั้นตอนกฎกติกาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจนะฮะ ก็มาอ่านตรงนี้ได้นะครับ มันก็เป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับสำหรับ Poke Saga นะ ก็หัวข้อพวกนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมกดย่อยเห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นแต้มมานะครับ เนี่ย แต้มตัวนี้เราก็ไว้ใช้แลกนะครับ ที่ร้านค้าได้นะครับ เนี่ยไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับสำหรับโหมดบัตรมิตรภาพนะฮะ เป็นอีกโหมดหนึ่งนะ ตอนแรกผมมามองข้ามไปเลยนะสำหรับโหมดนี้นะ ผมคิดว่าเฮ้ยมันคือสติกเกอร์หรืออะไรว่ามันคงไม่เพิ่มอะไรเยอะขนาดนั้น ไปไปมาๆครับพอกดเข้าไปอัพจริงๆ มันได้เป็นหลักแสนจริงๆนะฮะ แล้วมันเป็นของที่หาง่ายด้วยนะครับ ได้ทุกวันด้วยนะ นี่ครับ stat โดยรวมก็จะประมาณนี้แล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันนี้ก็ฝากกด like กด share นะฮะผมกด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ